นายบอกว่ายานินแอบชอบนาย จริงเหรอ
รับรอง100%
อืม
นายคิดดู เธอแหย่ฉันหลายครั้งเพราะอะไร
อืม
ก็เพราะเธออยากเรียกร้องความสนใจจากฉัน เธอสอบเข้าสายศิลป์ด้วยคะแนนห่วยๆแค่100กว่า
อืม
เพราะจงใจย้ายมาอยู่กับเรา แถมยังเสแสร้งอ่านหนังสือทุกวันนั่นเพราะอะไร ก็เพราะอยากให้ฉันมองเธอใหม่ไง
อ๋อ
ฮะ
ลูกพี่วัดพูดถูก
ดังนั้น ฉันมีไอเดียดีๆ จะแก้แค้น
อ๋อยังไงอะ
ตามจีบเธอ
หา
ทำให้เธอสนใจ
หา
ตอนที่เธอตกหลุมรักฉัน
อยู่อุ้ย
คอยปฏิเสธเธอต่อหน้าทุกคน
อ๋อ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  <laughs> อ๋อเยี่ยมเลย
อ๋อ ลูกพี่วัดฉลาดจริงๆ ถึงตอนนั้นเธอก็จะขายหน้า ได้ร้องไห้ กิโมโป่งแน่
<laughs> ยานิน ฉันซื้อชานมมาให้ หวานมากๆนะ
ฉันไม่มีเวลาเล่นกับนาย มีอะไรว่ามา
นี่เธอยังดูไม่ออกเหรอ ฉัน กำลังจีบเธอ
<laughs>
สมองนายโดนฉันตบจนโง่เลยเหรอ
เธอเลิกเสแสร้งได้แล้ว จะรู้น่า จริงๆแล้ว เธอแอบชอบฉันมานานแล้ว อย่าทำแบบนี้สิ หาอะไรน่ะ เดี๋ยวพี่ช่วยหา เออ
Click to watch the full episode.